สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกันอีกแล้วนะคะกับที่สวยต้องเพชรบูรณ์ค่ะ วันนี้เรามีบ้านสวนนะคะ พร้อมที่ดินนะคะทำเลดีและน่าอยู่อาศัยมานำเสนอคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ บ้านสวนแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านวังโค้งตำบลตะเบาะอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ จากบรรยากาศนะคะ มุมสูงคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่านะคะ บ้านสวนแห่งนี้นะคะ บรรยากาศโดยรอบน่าอยู่อาศัยมากๆเลยนะคะ อากาศร่มรื่นนะคะ และเย็นตลอดปีกันเลยทีเดียวค่ะ ลักษณะที่ดินนะคะ เป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะคะ รีโนเวทใหม่หมดทั้งหลัง มีพื้นที่ใช้สอยกว้างขวาง หน้ากว้าง 20 เมตร ฝั่งตรงข้ามตัวบ้านมีพื้นที่ว่างเปล่า ใช้สอยได้ตามสะดวก ด้านหลังตัวบ้านมีลำธารขนาดเล็กไหลผ่านตลอดทั้งปีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสถานที่ใกล้เคียงกันเลยนะคะ ห่างจากถนนหลวง 2275 เพียง 1 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ หรือห่างจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลตาเบาะ 2 กิโลเมตร เข้าเมืองเพชรบูรณ์นะคะ 15 กิโลเมตร ห่างจากอุทยานแห่งชาติตาดหมอก 6.5 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศนะคะ ของบ้านสวนหลังนี้และที่ดินโดยรอบกันค่ะ บ้านสวนแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ในชุมชนนะคะ มีตลาดนัดนะคะ และใกล้ร้านสะดวกซื้อค่ะ ร้านอาหารประปาและไฟฟ้าพร้อมเข้าอยู่อาศัยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ กับบ้านสวนที่บรรยากาศร่มรื่นน่าอยู่นะคะ และทำเลทองขนาดนี้ค่ะ สุดคุ้มเลยค่ะ ขายบ้านพร้อมที่ดินขนาด 1 งาน 1 ตารางวา ไม่ไกลตัวเมืองเหมาะแก่การอยู่อาศัยค่ะ ราคาสุดคุ้มเพียง 590,000 บาท สนใจติดต่อ 096-010-0667 หรือ 094-548-7778 คุณแนนนั่นเองค่ะ หรือสามารถติดต่อผ่าน Facebook นะคะ ที่เราขึ้นไว้ที่หน้าจอได้เลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ กับบ้านสวนหลังนี้ บรรยากาศร่มรื่นสดชื่น ทำเลก็ดีอีกต่างหาก ฝากคุณผู้ชมนะคะ พิจารณาบ้านหลังนี้ไว้ด้วยนะคะ รับรองได้เลยว่าคุ้มสุดๆกันเลยค่ะ วันนี้นะคะ ฝากคุณผู้ชมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องเราด้วยนะคะ กับที่สวยต้องเพชรบูรณ์ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ